มาแล้วครับ
สวัสดีทีมฟ้านะครับ วันนี้ก็
พ่อจะเร็วๆหน่อยจะชนแล้ว
โอ้จะชวนกูอย่างเดียวเลยอยู่ไหนเนี่ย เดี๋ยวไปเก็บเห็ดก่อน
นี่
ไปแล้วนะครับ เก็บเห็ดไปโรงเห็ดมีสองโรงเนี่ยมีโรงตรงนี้ไม่ใช่โรงแล้วไอ้เนี่ย เป็นซุ้มเห็ดนู่นไกลๆนู่นอีกโรงนึงร้อน
โอ้
เป็นไง
มีปะ
บานจังเลย
ฮะ
อุ้ยแม่ออกตูดก็มีเหรอ
เออ
ไหนอ่ะไม่เห็นเลย
เขย่าเขย่าลูกเขย่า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 
บังกันหมดเลยเนี่ย
เขย่าลูกเขย่า
อ่ะนี่ นี่ล่ะ
โอ้บังหมดเลย
เบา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 ลูกเบาเบาเบาเขย่านะ
ดูก่อนนะอันไหนไม่ได้อันไหนได้นะ
เอาอันนี้ออกแค่อันเดียวเอง
อืม
โอ้ยค่อยแทะออกมาใหม่ก็ได้
อื้อหือขาดอ่ะทำไมดีอะ
ดึงออกมาเลย
ไหนตัดเลยนะไหนตัดดิ
นี่ตัดตรงนี้
อ่าโอเคเอาตัดอ่ะ
เห็ด
เอาวางไว้ต่างหากก่อน
แล้วว่าคนเจ็บห้าที่กัน
ตัดสิเออ ระวังหน่อยนะลูก ของมีคม
ย่าง
อ่า นะครับ วันนี้ไปค้นเจอปั๊มนะครับ 12 โวลต์ DC นานแล้วนะ หลายหลายสี่ห้าปีได้แล้ว ตอนนั้นมีตังค์ก็ซื้อไว้หกเจ็ดร้อยมั้งนะครับ จะมาทดสอบว่ามันตายหรือยัง นี่
ตายได้ด้วยเหรอ
ไม่รู้อะแบต 12 โวลต์ โอ้ยังไม่ตาย ไม่เบายังวะ
ก็มันพังแล้วไง
ยังไม่น่าพังหรอกนะนะ
แต่ก็แรงแล้วเนี่ย
มันไม่มีใครมาจับให้พ่อเนี่ย จะได้รู้แรงอัดนี่นี่ไงอ้าว
แรงไหมล่ะ
แรงเนี่ย โอ้แรงอยู่ โอ้ยอุดไม่หยุดเลย โอเคได้อยู่